ฆราวาสชั้นเลิศไง หากินเป็นธรรมโดยไม่เครียดครัดทำตนให้เป็นสุขอิ่มหนำ ไม่ได้ห้ามเลยนะ อยากทำตนให้เป็นสุขอยากทำตนให้อิ่มหนำทำไปเลย นะถูกต้องด้วย และแต่หากินเป็นธรรมนะ แล้วอย่าไปเคร่งเครียดมากอืม อันที่สาม แบ่งปันโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญ รู้จักเสียสละบ้าง นะ เพราะคนเรามีความตระหนี่เป็นพื้นอยู่แล้ว อืม ข้อที่สี่อะไร ไม่กำหนัดไม่มัวเมาไม่ลุ่มหลง มีปกติเห็นโทษมีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออกบริโภคโภคทรัพย์เหล่านั้น ก็บริโภคโภคทรัพย์ที่เรามีเราหามาได้ก็ทำไปสิไม่ได้ว่า แต่อย่า มัวเมาอย่าลุ่มหลงใช่ไหม เห็นโทษมันด้วยนะ มีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออกด้วยนะ แต่ก็ใช้มันอยู่อะนะ ใครทำได้สี่อย่างนี้คือสุดยอดฆราวาสในโลกนะ พระพุทธเจ้าบอก คือฆราวาสชั้นเลิศชั้นประเสริฐชั้นบวรชั้นสูงสุดกว่าฆราวาสทั้งหลายในโลก